คลิปนี้อาจมีคำหยาบควย เอ้ย หยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ใครชอบก็ดู ใครไม่ชอบเลื่อนผ่านไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะ อีพวกเชนีพวกผู้หรือว่ากระเทยนะคะทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คิมูจิ อิไตกันอีกแล้วนะคะ ช่องสำหรับความบันเทิงความกระเทยเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว เรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่น อาร์ โอ วี อีกแล้วแก โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปเล่น อาร์ โอ วี กันอีกแล้วนะคะ จะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะเออละค่ะ นะคะวันนี้นะคะฉันจะพานะคะ คุณแม่เอิม เอิมอะไร <laughs> คุณแม่เซเฟร่านะคะพี่ฉันนะคะเวลตันจะพามาป่วนในหมดสามวิสามาแกจะพามาร่านะแกว้าว้าว้า อยู่ดีก็โดนผู้แบบยิงหีเลยอีเทลอีกะลี มาเลยสิเออปลาตอดหอยนะคะ skill หนึ่งคือปลาตอดหอยนะลูก ระเบิดแตกค่ะ ตายมิหล่อน มาสิ กูไม่กลัวหรอกมา เสี่ยวที่ร้านนะคะ ไปไหนคะสตันนี่นิดนึงดมกินหีกูหน่อยไปไรล่ะ นะคะว้าว ตามมานี่ดาว ไปไหน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาน้ำหมดจิบหายวายวอด อุ๊ยอุ๊ยเกือบตายเอ้ยอีดอก แบบนะ ไปร่านกันเลยค่ะเพิ่มความเร็วด้วย skill สองค่ะระเบิดแตกพัง โอ้ยอีดอกเมื่อกี้กว่าจะลาสวยๆซะหน่อยนะหี มาสิดอกทางว้าว ไป นี่ค่ะเดี๋ยวเราทำการเคลียร์คลิปกันก่อนนะคะสาว อือ อือใช้ ulti เลยอยากใช้มากเลยอีดอกว้ายถึงขั้นนี้กูต้องใช้แล้วค่ะไป เอออีดอกกูฆ่าไม่ได้อีนาหี มาแล้วค่ะปาริต้าเกือบฆ่าเพื่อนกูแล้ว นะคะ เฮ้ยถ้า skill แบบฉันดีนะฉันฆ่าอีดอกทองนุ่นไปละ มาเซ อีดอก กูทำไงมึงอ่ะอุ้ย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 ฆ่าได้ฆ่าได้ค่ะฆ่าได้ค่ะเออฆ่าได้ค่ะฆ่าได้ค่ะระเบิดแตกตายห่าไหมคะอ่ะตายชิบหายแล้วไงวายวอดไปค่ะ
Dance.
ฆ่าได้อยู่ฆ่าได้อยู่นะคะได้นะ พ่ายแพ้หมดรูป <laughs> โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับอีกระเทยด้วยนะคะอีดอกทอง